โอเคครับผมสำหรับสื่อชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นปฏิทินนะครับผมปฏิทิน ซึ่งในเซตนี้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามปฏิทินด้วยกันนะครับผมก็เราก็ทำการปริ้นนะครับแล้วก็ตัดขอบขาวทิ้งนะครับจากนั้นก็ทำการเคลือบนะครับเป็นเคลือบพลาสติกนะครับ เคลือบพลาสติกใสนะครับผมเคลือบแข็งนะครับผมจากนั้นก็เจาะรูนะครับโดยใช้นะครับที่เจาะรูหรือตะปูเราเนี่ยนะครับมาเจาะนะครับผมก็ ตัวกระดาษจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนนะครับผมแล้วก็ นะครับเจาะเรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูตัวตัวปฏิทินนะครับตัวปฏิทินนี้ก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมตัดแผ่นแรกนะครับก็จะเป็นขนาด สิบห้าเซนติเมตรนะครับผมสิบห้าคูณยี่สิบ เอ็ดจุดห้านะครับผมนะครับ สิบห้าคูณยี่สิบเอ็ดนะครับผมขออภัยครับสิบห้าคูณยี่สิบเอ็ดนะครับสองแผ่นนะครับแผ่นนี้แผ่นที่หนึ่งแผ่นแล้วก็แผ่นด้านหลัง นะครับแล้วก็จะเป็นตัวฐานด้านล่างก็คือสี่เซนนะครับสี่คูณยี่สิบเอ็ดจำนวนสองแผ่นนำมาประกอบกันเป็นด้านหลังโดยใช้แล็กซีนติดนะครับผมก็จะได้ปฏิทินลักษณะนี้ใช้ตุ๊ดดูนะครับเจาะรู นะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็ใช้ห่วงเบอร์สิบนะครับร้อยเข้าไปนะครับผม ก็จะได้ลักษณะตัวปฏิทินมาประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็ง้างห่วงนะครับวิธีการ ง้างห่วงออกนะครับแล้วก็นำสื่อของเราที่เราเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คล้องเข้าไปที่รูห่วงนะครับ ได้เลย ง้างกลับเข้าที่เดิม อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยปฏิทินซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดสามชิ้นนะครับ ก็ชิ้นที่สาม โอเคครับผม